ตาย
ลาภะ
นี่เป็นปุงลิง
โยปุคโลอันว่าบุคคลใด ย่อมได้ ซึ่งเรือน
ก็ดูแบบสิครับพูดอะไรเนี่ยสีเลนะ
เป็นปกติ
โดยก่อน
โดยปกติ
อีเต
อิติเพราะเหตุนั้น โสอันว่า ปุคโลอันว่าบุคคลนั้น ย่อม
เราคุยว่าต้องแปลว่าชื่อว่าใช่ไหมคุยกันแล้วจะว่า
ชื่อว่า
ผู้ ไอ้สามพวกนี้เป็นคุณหมดเลยผู้อ้าว
ผู้ได้ซึ่งเรือน เป็นปกติโดยปกติ
นี่ครับก็พอได้นะเดี๋ยวสุ่มๆเดี๋ยวจะว่าพร้อมกันนะ ไอ้นี่ได้เรือน
ได้เมีย อันนี้ ถาม
เนี่ยทั้งห้องเลย ลาภีลูกของพบนะ
ภริยะ ลาภีอ้าวท่านปฐมลองเด้ ลองเด้
เออ โยโย โย โยปุริโส อันว่าบุรุษใด
ไอ้นี่เราไม่ต้องสงสัยไอ้นี่วัฒติย่อมกล่าวไอ้นี่ได้ก็
ย่อมได้
ย่อมได้ก็จบไปเนี่ย
อ๋อย่อมได้ ซึ่งภริยา อิติ
เฮ้ยตรงนี้มีอีก
วิทัสสิ
โดยปกติโดยปกติ
โดยปกติ
โดยปกติ
อิติ
อิติเพราะเหตุนั้น
เพราะเหตุนั้น
สอ
โส
อันว่า
ปุริโส
อัน
อันว่าบุรุษนั้น
ชื่อว่าผู้
ชื่อว่าผู้ได้ซึ่งภริยาโดยปกติ
ก็จำไม่จะไปตกอะไรตกใจกายหนูแดงก็ดูหนูแดงเนี่ยหนูแดง
ว่าพัน
โฟ
หนูแดงมาวิเคราะห์เนี่ยสามีลาภีเนี่ย
แบบเดิมนะฮะ
เขาคืออะไรครับ
ก็โปริโส
มันปรุงลิง
โยเหมือนกัน
เอามาเอาพี่นีเขาจะเอาต้องการเอาพี่นีได้จัดไปเอาหญิง
ขึ้นยา
เอายา
ขนมยา
ยาอิตถี อันว่าหญิงใด
สับว่าได้ก็ต้องย่อมได้เนี่ย
ได้
ย่อมได้ซึ่งสามีเป็นโดยปกติ
อีเต
อิติเพราะเหตุนั้น
สา
สา อิตถีอันหญิงนั้น
อันว่า
อันว่าหญิงนั้นชื่อว่าผู้ได้
ชื่อว่าผู้
ซึ่งสามีโดยปกติ
นี่หนูแดงชอบใจจริงๆอ๋อต้องอย่างนี้ นี่เราจำไว้เราได้บทหนึ่งเราไม่ต้องทำอะไร เราสามารถ ว่าอันนี้ย่อมกล่าวเพราะเราได้มาก็ย่อมได้ครับฉลาดหน่อย
ใช่ไหม